สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเที่ยวประหลาดจอมพาไปวันนี้พามาอยู่กันที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่นี่วัดป่าพุทธาวาสหรือว่าวัดถ้ำสตินะคะ มีประวัติความเป็นมาของวัดที่น่าสนใจ ที่นี่นะคะจะมีพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยหินแกรนิตนะคะ ติดกับบริเวณฝาผนังของถ้ำถือว่าเป็น unseen นะคะที่แรกของประเทศไทยเลยนะคะ จะมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปสนทนากับทางด้านของท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำสติกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเดินขึ้นมาบนบริเวณถ้ำนะคะ ที่นี่จะเรียกว่าถ้ำสติ ก็จะมีลักษณะภายในถ้ำเนี่ยเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ที่รายล้อมไปด้วยศิลปะภาพจิตรกรรมฝาผนัง ด้วยสีน้ำมันแล้วก็พระพุทธรูปจำนวนมากนะคะ แต่ที่เด่นเป็นจุดสนใจก็คือพระพุทธรูปปางธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะ ที่แกะสลักจากหินแบบนูน สูงลอยออกมาจากซุ้มถ้ำแกะสลักค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษของพระนั่งเมืองแก้วนะคะ หรือว่าพระพุทธรูปที่แกะสลักนะคะ ก็คือวิธีการไหว้ขอพร ซึ่งผู้มาสักการะบูชานะคะ ต้องก้มกราบระหว่างพระบาท จากนั้นก็ลอดใต้พระเพลาหรือว่าขานะคะ เวียนขวา3รอบเพื่อให้ได้สมในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ
อาตมาภาพชื่อพระสมุสุรินทร์ รัตนโชโตเป็นเจ้าวาด ของสถานที่วัดป่าพุทธารามชื่อจริงๆคือป่าพุทธาราม ชื่อเล่นก็คือถ้ำสติ ประวัติความเป็นมาของวัดอาตมา ได้ถูกนิมนต์จากแม่ชีท่านหนึ่งให้มา พัฒนาวัดตรงนี้จาก ที่พักสงฆ์ และลำดับมาเป็นสำนักสงฆ์แล้วก็ยกระดับเป็นวัดถูกต้องตาม กฎหมายเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 ก็เป็นวัดเลยมา อาตมา ได้มีดำริที่จะสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้น ภายในถ้ำสติ ถ้ำแห่งนี้เรียกว่าถ้ำสติสมัยที่อาตมามาใหม่ๆชาวบ้านที่นี่เรียกชาวบ้านแถวๆนี้เขาก็เรียกที่นี่ว่าถ้ำสติอยู่แล้ว นะซึ่งเรียกว่าเป็นชื่อดั้งเดิม นะแล้วก็ประวัติการสร้างพระคือ ทางวัดได้มีการทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำแห่งนี้เป็นประจำเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดใหม่ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นวัดที่ยังไม่มีอุโบสถ ก็ต้องอาศัยถ้ำในการสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา วันหนึ่งขณะนั่งสมาธิทำวัดสวดมนต์กัน เราก็จะนั่งสมาธิรวมกัน ก็อาตมาอาจจะเผลอหลับ อาจจะนั่งสมาธิแล้วเผลอหลับไปแล้วก็ฝันไปว่านิมิตฝันไปว่า เห็นลูกแก้ว ใสสว่างลูกเท่าประมาณบาทของพระได้ล่องลอยอยู่ภายในถ้ำ แล้วก็ อาตมาก็สังเกตเห็นอาการของลูกแก้วลอยไปลอยมา ก็ติดตาม ดูลูกแก้วอันนั้น ลูกแก้วนั้นก็ ล่องลอยมา อยู่ที่ผนัง ด้านหลังของอาตมาเนี่ย เป็นผนังถ้ำซึ่งเป็นหินลักษณะ ถ้ำเป็นหินธรรมดาแบบนี้ แล้วก็จมหายเข้าไป ในผนังหิน ปรากฏเป็นรูปของพระพุทธรูปองค์หนึ่งลอยขึ้นมาจากจุดนั้น เป็นรูปของพระพุทธเจ้า นั่งห้อยพระบาทวางไว้บนดอกบัวบาน แล้วก็ยกมือขึ้นชี้แจงแสดงธรรมซึ่งคนไทยเรียกว่าปางปฐมเทศนา หรือปางแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เป็นการปฐมเทศนาคือการเทศน์กันแรกของพระพุทธเจ้า ก็นำเรื่องนี้มาเล่าให้กับพระ ในวัดฟังพระในวัดก็ นำเรื่องนี้ไปเล่าให้ญาติโยมฟังลูกศิษย์ลูกหาเป็นฝ่ายฆราวาสญาติโยมก็มีความสนใจก็เลยบอกว่าหลวงพ่อควรจะสร้างพระตรงนี้ อนาคตน่าจะมีพระองค์นี้เกิดขึ้น ลูกศิษย์ลูกหาก็รวบรวมจตุปัจจัย ก็รวบรวมด้วยการทอดผ้าป่า บอกบุญกันไปเองลูกศิษย์ก็รวบรวมนำปัจจัยมาได้ประมาณสัก2 ล้านบาท แล้วก็ไปหาช่างมาแกะสลัก เล่าความฝันให้ช่างฟังแล้วก็หาช่างมาแกะสลัก ช่างหลายท่านที่มาดูก็บอกว่าตรงนี้ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นสิ่งที่ยากเป็นสิ่งที่ลำบาก น่าจะไปเอาหินข้างนอกแล้วแกะแล้วเอามาตั้งจะดีกว่าง่ายดายแต่หลวงพ่อก็ยังไม่เอาบอกว่าไม่ได้ต้องเป็นไปตามที่เรานิมิตฝันไป ปรากฏว่างานก็ยังค้างคาเริ่มต้นตั้งพ.ศ. 2554 งานก็ยังไม่ก้าวเดินไปถึงไหน จนมาถึงประมาณพ.ศ.
2556 ช่างชาญชนะเลืองสังได้มาเที่ยวถ้ำแล้วก็มาเห็นร่องรอยของการแกะสลักก็เลยถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อคิดจะทำอะไรตรงจุดนี้ อาตมาก็อธิบายเรื่องราวอย่างที่เล่าให้โยมฟังข้างต้นเนี่ยทั้งหมด ช่างชาญชนะก็มีความสนใจเพราะว่า ช่างชาญชนะเนี่ยจบประติมากรรมมาด้านแกะสลักไม้ เขาบอกว่ามันเป็นงานที่ท้าทายเขาเขาอยากจะทำงานแบบนี้บ้าง อาตมาก็เลยไม่ขัดแกะเรื่อยมามีลูกน้องรวมกันแล้วทั้งนายช่างและลูกน้องประมาณ6คนด้วยกันทำงานอยู่ภายในถ้ำนี้ ซึ่งงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าเมื่อผ่าหินมันฝุ่นมันก็จะตลบ อากาศก็ร้อนฝุ่นก็เต็มไปหมดอึดอัดหายใจลำบาก ปรากฏว่าก็เกิดเรื่องราวความมหัศจรรย์ขึ้น ว่าขณะแกะสลักเนี่ย กำลังดำเนินงานไปก็มีตาผ้าขาวแต่งชุดขาวเป็นผู้ชายมายืนเฝ้าดูอยู่เป็นประจำซึ่งวัดเราเป็นวัดปฏิบัติ โยมที่เป็นช่างก็คิดว่าสงสัยจะมีคนมาปฏิบัติธรรมแล้วแต่งชุดขาวก็เลยอยากจะมาดูก็เลยขึ้นมาดู ปรากฏว่า ผู้ชายชุดขาวคนนั้นไม่เคยอยู่ในวัดเราไม่เคยเห็นหน้า ซึ่งมาเฝ้าดูอยู่เป็นประจำมายืนดูอยู่เป็นประจำ เขาก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเทวดาเขาคิดว่าเป็นคนธรรมดาปรากฏว่านานวันเข้าบ่อยเข้าแกไม่ได้มาทุกวันแกมาเฝ้าดูเป็นบางครั้งบางคราวแต่จะมาเฉพาะกลางคืน คืนที่เกิดเหตุเกิดเรื่องราวก็คือว่า ในตอนกลางวันที่ช่างเนี่ย พักผ่อนก็ไปหา แอลกอฮอล์มาดื่มกันจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์ก็ตามเอามาดื่มแล้วก็ขึ้นมาทำงานตอนกลางคืนซึ่งเวลาทำงานเนี่ยเหื่อมันก็ต้องออกเพราะมันร้อน พอเหื่อออกปุ๊บในถ้ำก็จะมีกลิ่น เรียกว่าละมุดสุกแอลกอฮอล์ฟุ้งไปหมดเลย คืนนั้นแหละเกิดเรื่อง เกิดลูกแก้วที่เคยล่องลอยอยู่ในถ้ำเนี่ยลอยออกมาจากผนังหินที่กำลังแกะ ซึ่ง คน6คนอยู่ในถ้ำที่กำลังทำงานอยู่ ตกใจตื่นตระหนกตกใจแล้วก็คิดว่าเป็นผีแล้วก็พากันเอาหินฟางปา ลูกแก้วแล้วก็พร้อมกับพูดจาสบถหยาบคาย แล้วก็พากันวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงลงไปประมาณสัก6 ทุ่มตีหนึ่งประมาณนั้นนะใกล้ๆตีหนึ่งร้องลั่นโลวิ่งออกไปเลย มีอาการไม่ปกติตื่นเช้ามีอาการสติเหมือนจะไม่ปกติ ก็เข้าไปกราบอาตมาแล้วก็พูดคุยว่าชาผมจะไม่อยู่แล้วผมจะไม่แกะพระต่อเพราะว่าในถ้ำนี้ผีหลอกผม อาตมาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเวลาจะทำก็บวงสรวงก็ทำพิธีบอกกล่าว บอกเล่า เรื่องราวก่อนที่จะทำ พออาตมาเข้ามาเท่านั้นแหละเลยรู้ความจริงว่ากลิ่นละมุดมันยังอยู่ในถ้ำฟุ้งอยู่เลย ช่างไม่ได้นำมากินอ่ะแต่ช่างกินแล้วติดตัวเข้ามา กลิ่นมันติดตัวเข้ามาก็เลย นำพระ เข้ามานำเณรเข้ามาแล้วก็กราบขอเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในถ้ำนี้แล้วก็บอกว่า ต่อไปนี้ผมจะไม่ให้เกิดเรื่องนี้ต่อไปผมจะควบคุมช่างและผมจะนำช่างมาขอขมาและให้ช่างรับปากรับคำว่าจะไม่เกิดอย่างนี้อีก พอเสร็จเรียบร้อยผมก็นำอาตมาก็นำช่างเนี่ย ขึ้นมาบนนี้แล้วก็ขอขมา เอาน้ำอบน้ำหอมมาประพรมเอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็บอกช่างว่าให้หมั่นถือดอกไม้หอมๆขึ้นมา แล้วงานของช่างก็จะสำเร็จผล ปรากฏว่าหลังจากวันนั้นเรื่องราวที่มีคนผ้าขาวมายืนมีลูกแก้วหรือมีอะไรต่ออะไรออกมาก็หายไปงานก็ราบรื่นสำเร็จ 2558 ก็พร้อมเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นสวยงามมาก จนพ.ศ. 2559 ก็เปิดตัว เปิดถ้ำ พร้อมกับทำการเฉลิมฉลองสมโภชเป็นการใหญ่9วัน9คืนเลย นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะภาค15จากวัดปฐมเจดีย์มาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ญาติโยมก็เริ่มรู้ข่าวทราบข่าวก็เริ่มเข้ามา ใครมาเที่ยวใครมาชมว่างดงามก็โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ส่งไลน์ส่งเฟซส่งไปตามเพื่อนไปหาก็ขยายออกไปขยายออกไปจนทุกวันนี้ก็มีญาติโยม พากันมากราบสักการะขอพรอยู่เป็นเนืองนิดอย่างไม่ขาดสาย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
From town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้เห็นถึงความงดงามแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์กันแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาเที่ยวเชิญได้เลยนะคะ ที่วัดถ้ำสติหรือว่าวัดป่าพุทธารามที่นี่นะคะ อยู่ที่ตำบลนางแก้วอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ สามารถเดินทางมากราบสักการะนะคะ unseen พระหินแกะสลักนะคะ จากหินแกรนิตนะคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ เชิญได้ค่ะที่นี่ค่ะสำหรับรายการเที่ยวประหลัดจอมพาไปนะคะ ครั้งต่อไปจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.